สบายดีมื่อนี่ชิพามาเฮ็ดขนมมันกํมกับขนมบักอึรับหองความแซบความมันความหวานความหอมความเหนียวของเนื้อแปง้งกอให้ผิดหวังเลยสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดกะอยู่ทางในของวิดีโอ ประกันเรื่องรสชาดกับเนื้อแป้งซิมาพี่ให้เบิ้งเนื้อแป้งอันนี้เป็นทางโกนอันนี้เป็นมันม่วงมันด่างกลมสำหรับเนื้อแป้งนุ่มเหนียวหอมหวานแซ่บแน่นอน แบบนี้ลรวกะจะเอาไปนึ่งสำหรับบอกอึกมันกั้มก็น,นึ่งสุกแล้วเครื่องแป้งกระซิมีใส้น้ำตาล ถ้วยน้ำหวานแล้วก็กะทิถ้วยน้ำหวานถ้วยทอดกันเลยแล้วก็แป้งในีซส่สองชนิดต,ตัวนี้เป็นแป้งมันสปรังเป็นตัวนี้ใส่ถ้วยหนึ่งแล้วกับสำหรับตัวนี้และเป็นแป้งอันนะที่ว่าข้าเจ้าเฮ็ดขนมแนบเนี่ยมันเฉพาะนึ่งแป้งตัวนี้ใส่สำหรับนึ่งหรือว่าูมีแป้งตัวนี้ใส่แป้งข้าวเจ้าแทนก็ได้ แต่ว่าคันมีแป้งตัวนี้ก็ใส่แป้งตัวนี้ใส่แนวและถ้วยเลยครอบซับส่วนถ้วยท่ากันเลยแล้วก็ซิมีเกลืออยู่เครื่องบวงกาแฟเครื่องแป้งกระซิมีเท่านี้สําหรับสุดหนึ่งสุดของมันกัมกระซิสายแบบสิแล้วก็สุดของเออกระซิสาแบบสิคือกันน้ำตาลเ้า เกลือแป้งมันสปลังแป้งขนมแนบแล้วก็คนมือคนให้มันเข้ากันกระชีได้จังซี่เปื่อยดีแล้วก็เอามันลง ให้มันมันแตกได้จากน้อยแต่ว่าบบให้มันแตกหลายป่อยให้มันเป็นเม็ดแดเวลานนึ่อออกมามันจะค่อยงามแล้วก็ย่ำให้มันมีต้อนมันแด้นะมันจะค่อยแซบกระชีไดประมาณนี้ก็ได้ละวันนี้ก็สเยบไปให้ใส่พินมันเลยสําหรับตัวนี้ชิ้นผ้าส่พินดอกไม้ทาน้ามันได้จากน้อยเพราะว่าบบให้มันติดนะแล้วก็สีตักใส่เลย กระชิแต้งหน้ามันด้วยพาออนแล้วก็ะชิ่งไปนึ่งชาวนาทีข้างโมเสี้งฮอนๆแล้วก็ นึ่งเลยสานาทีสาว้สำหรับมันกัมกระยอดแล้วลรวเนาะวันนี้ก็ชิ้มาแต้งหน้ามันเอาบอกักพาวแต้งหน้ามันคือเกา่า สีเน้นๆปเปลงอมันเข้าไปในเนื้อมันก็จะเป็นนึ่งซาวนาทีสำหรับพินดอกไม้กันแล้วและเนาะนึ่งสุกแล้วก็ปะาว้ให้มันเย็นได้จากน้อยแล้วบะน้ก็ชิมาแกะเบื้องทางไหนของขนมเขาเป็นยังไงก็ชิได้เป็นดอกไม้แบบนี้ ขนมมันกรรําสำหรับตัวเหลืองนี้เป็นขนมบักอึกระชิไดเป็นโฮบดอกไม้แบบนี้ขึ้นตามพิมพ์มันมันมกแนวใดเขาก็ใไ่เลยซิมพี่ให้เบิ้งเนื้อแปง้งอันนี้เป็นทางกดอันนี้เป็นมันม่วงมันด่างกรรําสำหรับเนื้อแปง้งนุ่มเหนียวหอมหวานแซ่บแน่นอน